ถ้าลูกของเราเผลอหลับและโดนขังอยู่ในรถตู้ เราจะสอนลูกยังไงให้หนีรอดออกมาจากรถตู้ได้ มาดูวิธีกัน เด็กที่โดนขังอยู่ในรถตู้ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เด็กนั้นเผลอหลับไปนะครับ และเพื่อนๆลงไปหมดแล้ว คนขับรถตู้ก็ไม่รู้ว่าเด็กนอนอยู่ข้างในนะครับ อากาศข้างในจะลดลงนะครับ แถมไม่พออากาศจะร้อนมาก ถ้าตากแดดจะร้อนสุดๆเลยนะครับ เด็กจะเสียน้ำและจะเริ่มหายใจไม่ออกนะครับ อย่างแรกที่เด็กๆต้องทำนะครับ คือพยายามมาด้านหน้ารถให้ได้นะครับ พยายามปีนมา ถ้าเป็นรถตู้ก็ต้องปีนแบบนี้นะครับ เมื่อปีนมาถึงตรงประตูสไลด์นะครับ ให้เด็กๆพยายามเปิดประตูตรงนี้ดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเปิดไม่ได้เพราะมันมีระบบกันเด็กไม่ให้เด็กเปิดจากภายในได้ ถึงแม้จะไม่ได้ล็อกนะครับ ด้วยระบบล็อกกันเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ก็เปิดไม่ได้นะครับ ให้เด็กๆนะครับ ปีนข้ามมาตรงฝั่งคนขับเลยนะครับ ปีนข้ามมาแบบนี้เลย จากนั้นกดแตรอย่างเดียวเลยครับ กดจนกว่าจะมีคนมาช่วย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องพยายามเปิด จะไม่มีทางเปิดได้แน่นอน ต้องกดอย่างเดียวครับ กดจนกว่าจะมีคนมาช่วยนะครับ นอกจากข่าวที่เด็กเสียชีวิตในรถตู้แล้ว ยังมีข่าวที่เด็กเสียชีวิตในรถยนต์ปกติของผู้ปกครองด้วยนะครับ เรามาดูระบบล็อกกันเด็กของรถยนต์ปกติกันนะครับ ระบบล็อกกันเด็กมันจะอยู่ด้านหลังบานประตูตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดนี่ ตรงนี้กดเปิดแล้วนะครับ จะเป็นระบบล็อกกันเด็กจะไม่สามารถเปิดจากข้างในได้นะครับ ต้องเปิดจากข้างนอกเท่านั้น เด็กจะไม่มีทางเปิดได้เลยจากข้างใน รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ เราปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยลองเปิดดูครับ อันนี้เราไม่ได้ล็อกรถนะครับ ไม่มีทางเปิดได้แน่นอนครับ นี่ อันนี้เป็นระบบล็อกกันเด็กที่รถตู้ที่ส่วนใหญ่จะใช้กันเด็กรถนักเรียนก็จะเปิดระบบนี้ไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กตกรถและเสียชีวิตนะครับ อันนี้ดีมากนะครับ แต่ถ้าลืมเด็กเนี่ยจะเป็นปัญหาให้ผู้ปกครองนะครับ ฝึกลูกของท่านนะครับ มาฝึกกดแตรตรงด้านหน้ารถนะครับ กดเล่นไปเลยนะครับ สอนเขาว่าต้องปีนมาตรงฝั่งคนขับ และกดแตรเรียกคนให้มาช่วยนะครับ รถที่ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ไม่มีทางเปิดหน้าต่างได้แน่นอนครับ นี่ผมกดให้ดูไม่มีทาง แต่แตรยังทำงานปกตินะครับ เปิดคลิปนี้ให้ลูกหลานของท่านดูนะครับ และแชร์ไปให้เด็กๆได้เห็นกันเยอะๆนะครับ คลิปหน้าซันชิโร่จะมาสอนวิธีการเอาตัวรอด หากเกิดเหตุการณ์เหยียบกันตายอย่างที่ประเทศเกาหลีนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บๆ